โอเคครับเรามา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้าแต่เรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องก่อนครับ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับเดี๋ยวส่งแบบเครื่อง เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เดี๋ยวส่งให้อีกทีหนึ่งตอนจัดส่งเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ พลาสติกต่างๆพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับแล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลัง แกะก่อนใช้งานนะครับเมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้น จะทำให้แกะออกค่อนข้างยากครับ มาดูการทำงานของมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้2ระบบไฟบ้านสายสีดำตัวนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้านส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ไปให้ครับแดงบวกดำลบนะครับ เวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ไปคีบที่แบตเตอรี่ใช้แบต12 โวลต์ แดงบวกดำลบห้ามสลับขั้วเด็ดขาดครับถ้าสลับขั้วช็อตทันทีนะครับสำหรับการทำงานด้วยแบตเตอรี่ สวิตช์จะเป็น3 step แบบนี้ครับตรงกลางคือปิดโยกมาขวามือตัวนี้220 โวลต์อันนี้เราเลือกเป็นระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงหมุนไม้ตรงกัน มอเตอร์ปรับความเร็วได้ครับ ตรงกลางปิดโยกมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานได้ด้วยระบบแบตเตอรี่แล้วครับถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่สายตัวนี้เราก็ไม่ต้องเสียบ ดึงออกไปได้เลยครับก็จะเหลือแค่นี้โล่งๆโยกมาฝั่งนี้เครื่องก็แค่ไม่ทำงานนะครับแล้วก็โยกกลับไปในส่วนของไฟบ้านอย่างเดียว โอเคการทำงานมอเตอร์เสร็จแล้วมาดูการล้างทำความสะอาด ตัวมอเตอร์ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับตัวนี้เป็นระบบไฟห้ามล้างน้ำ ตัวชุดมอเตอร์ทางร้านรับประกันให้1ปีครับมีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย เวลาจะถอดมอเตอร์เราดึงสลักตัวนี้ออกครับแยกชุดมอเตอร์ออกได้เลยแล้วก็เหลือในส่วนของตัวเครื่อง ยกล้างน้ำได้เลยนะครับในส่วนของหม้อสแตนเลส จะมี2ส่วนที่เป็นสแตนเลสคือหม้อกับตัวหัวแก๊สตัวนี้ใช้ฝอยเหล็กขัดได้ครับ ในส่วนของตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอครับ มาดูของหัวเตาแก๊สหัวเตาแก๊สใช้ คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นหัวเร่งแบบนี้แรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ แรงดันต่ำคือหน้าตาแบบนี้หรือว่าสำหรับถังปิกนิกก็จะหน้าตาแบบนี้ครับต่อโดยตรงได้เลยกับถังปิกนิก เป็นวาล์วแรงดันต่ำสำหรับถังปิกนิกครับ มาดูช่องอากาศตัวนี้เปิดให้สุดนะครับ เห็นไหมเวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ครับก่อนใช้งานปรับให้สุดแบบนี้ บีบ เปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับถ้าเราเซตถูกต้องเนาะ มาดูถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุด เห็นไหมว่าจะเป็นเปลวไฟลอยๆสีส้มเลย ปรับให้ช่องอากาศเปิดให้สุด แล้วก็หัวแก๊สต้องสะอาดนะครับ ถ้าหัวแก๊สสกปรกเปลวไฟก็จะออกส้มๆแดงๆได้ ความแรงไฟในการใช้นะครับ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ครับ เน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ แล้วก็ไฟตรงกลางไม่ออกนะครับ ออกเฉพาะวงนอก โอเคครับ